สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gas Radio นะครับขึ้นสยองของคนดุนใหญ่ ต้องมาพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสสุกเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา6โมงเช้าจนถึง6โมงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับและในขณะนี้เป็นเวลา4ทุ่ม825นาทีเรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้นะครับขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจรรารณญาณจักรยานท่าอากาศยานนมยานในการรับฟังด้วยนะครับเรื่องไหนที่ดีก็ขอให้เก็บเอาไว้เรื่องไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ไก่เอาเว็บ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ www. h u วใต้ดิน .com โทรหาป้าแต๋วที่089799ทับ8หมู่5โทรแทงปุ๊บโดนจับปับ๊บและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับ MIB ผู้คิดค้นนวัตกรรมในการลบความจำไอ้เพื่อนรัก อย่างที่บอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับถ้าอยากฟังเรื่องราวเหล่านี้อย่างมีอัรธรรทผมแนะนําว่าให้พยายามปิดไฟอยู่ในบรรยากาศที่เงียบๆปิดทุกอย่างให้หมดปิดรายการของเราแล้วไปฟังรายการอื่น<อ>วันนี้สายแรกของเรานะครับเป็นขาประจําที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับก็คือลุงหมานั่นเองลุงหมาวันนี้มาพร้อมกับเรื่องเสียง ปริศนาเรื่องดาวจะเป็นอย่างไรนั้นเตรียมรับชมรับฟังกันได้เลยครับสวัสดีครับลุงหมาครับสวัสดีครับคุณแจ้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมสบายดีครับถ้าไม่สบายลุงก็ไม่โทรมาหรอกเฮ้ยลุงนี่เป็นคนตลกจังเลยเนี่ยลุงโทรจากแถวไหนครับเนี่ยลุงหมา อยู่เชียงใหม่อะอะแล้วเชียงเก่าไม่มีเหรอตอนนี้คือเขาทํามาใหม่ไงก็เลยเป็นเชียงใหม่เตรียมมาแค่นี้ใช่ไหมมีแค่นี้แหละวันนี้ลุงกะมาเล่าเรื่องผีไงก็เลยแบบว่าไม่ขอไม่ตลกดีกว่าอ๋อวันนี้เราจะไม่ตลกนะแล้วเรื่องราวของเสียงปริศนาเนี่ยมันเป็นมายังไงไหนลุงหมาลองเล่าให้ผมฟังหน่อยอ่าได้เลยครับก่อนดื่นก็ขอสวัสดีคุณแจทีมงานแก e g a l i l โอนะครับแล้วก็คุณผู้ชม แล้วก็ขอสวัสดีป้าแมวด้วยนะครับป้าแมวไหนครับเนี่ยอ่าเมียลุงเองอ,อ๋อเขาฟังอยู่อะฮะเนี่ยอยู่ข้างๆลุงเลยอ๋อแล้วสวัสดีผ่านรายการทาไมล่ะอ๋ออยากโชว์อ๋ออยากโชว์เป็นคนมีสัมมาคารวะใช่อ่าเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวลุงขอเท้าคางก่อนนะกันเท้า <c oughs> <c oughs> ความครับเท้าความจะเท้าคางทําไมะะล่ะขอโท้ลุงเมื่อยลุงเมื่อยอ๋อแลวเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมาไม่นานมากนะันตอนนั้นน่ะลุงก็อย่างที่บอกลุงอยู่เชีชยงใหม่ใช่ไหมครับลุงก็อยากแบบว่าไปเปลี่ยนบรรยกา,ากาศบ้างไปเที่ยวบรรยากาศดีๆความสงบอ๋อแ,แล้วลุงไปหาไปหาที่พักที่ไหนครับอ๋อล โอ้หที่กรุงเทพวุ่นวุ่นวายจะตายลุงจะมาพักที่กรุงเทพทาไมล่ะลุงอยากเปลี่ยนบรรยากาศไงมัน oh. ทีนี้ไม่ได้หาเลยว่าก่อนหน้านี้จะมาพักโรงแรมไหนคือหาข้างหน้าเลยพอดีมันใกล้ใกล้ตะวันจะตกดินแล้วเริ่มมืดแล้วตะวันตกดินเนี่ยตกพื้นเขาไม่ร้อนเหรอไม่ใช่หมายถึงว่าขนมอ่ะลุงซื้อขนม ancestry, ตะวันมามันตกดินเฮ้ย oh. ทีนี้ลุงก็ไปเดินหาโรงแรมไงก็ไปเจอโรงแรมหนึ่งเป็นโรงแรมที่ห้าดาว ชื่อโรงแรมว่าอะไรนะโรงแรมไก่ย่างแล้วที่พักเป็นยังไงบ้างอ่ะโ้ราคาถูกมากเลยชั่วโมงละหมื่นสองเฮ้ยหมื่นสองนี่ไม่ถูกเลยเนี่ยหมื่นสองนี่แพงมากๆเลยนะถูกถูกนะลุงถามกี่รอบก็หมื่นสองไม่มีผิดเลย,เยชั่วโมงละหมื่นสองนี่ทั้งคืนเนี่ยเท่าไหร่นนทั้งคืนเหระถ้าคืนแล้วก็ไม่ต้องจ่ายห้องนั้นน่ะเฮ้ย,ยลุงเหมาทั้งชั้นเลยปะไม่อ่ะเธอก็เหมาชั้นไม่ได้เหมาเฮ้ยโอ้โหลุงแพาแพาวตังเลยอ่ะ หลอกดีกว่าอันนี้จะเล่าต่อได้ยังผีรออยู่เนี่ยอ้าเลยครับทีนี้พอลุงได้ห้องแล้วลุงก็เข้าไปพักเลยพอเปิดประตูปุ๊บมีลมไปใส่ตัวลุงอะโหเสียงแบบเสียงลมเป็นยังไงเสียงลมมันจึงบึ๋งจึงบึ๋งฮะหลังจากเข้าห้องปุ๊บเราเดินทางมาทั้งวันแล้วเหนื่อยเหนื่อยล้าแล้วทีนี้เราก็เลยอาบน้ําดีกว่าเราก็เข้าไปอาบน้ําปุ๊บ นางชักโคก่อนพอลุงปวดท้องปึ๊บปึ๊บไปเสร็จแล้วอาจจะกดชักโคกนะแต่พอกดชักโคกปึ๊บเนี่ยเสียงกดชักโคกมันแบบดังจนหน้ากลัวมันดังยังไงตัวเหี่ยวตัวเหี่ยวฮะขออีกรอบได้ไหมตัวเหี่ยวตัวเหี่ยวเฮ้ยหลังจากกดชักโคกเสร็จปุ๊บเป็นยังไงลุงก็อาบน้ำทีนี้อาบน้ำและทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนอนพักดีกว่าหลับไปตอนไหนลุงก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ลุงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาทีนึงเนี่ย ประตูอะเฮ้ยเอาละไหนเป็นยังไงไงต่อ,อเสียงมันดังแบบนี้มงกุ้งกังม่งกุ้งกังเฮ้ยทำไมเสียงประตูมันดังงนั้นน่ะโอ้โหมันเป็นเสียงที่แบบสะท้านมาถึงหัวใจลุงทําให้ลุงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาได้ลุงพยายามนอนนิ่งๆเพร,ราะลุงรู้แล้วว่าเสียงแบบนั้นน่ะไม่น่าใช่เสียงที่ปกติทีนี้สักประมาณหา้านาที ได้ยินเสียงฝัก,กบัวเสียงฝักบัวในห้องน้ําที่ไม่มีใครเปิดเลยเนี่ยนะลุงได้ยินแล้วตั้งใจฟังนะจูรุตจูรุตเฮ้ยน,น่าก,กลัวในใจนี่ท่องท่องบทสวดมนต์ไหนคิดได้ลุงท่องไว้ก่อนเลยท่องวอ่ายังไงอนันตปาฏิชายาปติเทนโอยจะป้าลุงอันนี้มันบทสวดไหนเนี่ย ินยิ้มอะไม่รู้จักเหรออ๋อายังไงต่อทีนี้ความรู้สึกคือเฮ้ยมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้วว่ะจาก้อกห้องอตอนนี้มันอยู่ในห้องน้ำแล้วต้องนอนนิ่งเขาเขาไปใหญ่เลยตอนเนี้ยทำให้เหมือนว่าลุงยังไม่สักทเดียวอะเสียงเหมือนคนเดินอยู่รอบรอบเสียงลงแล้วเสียงฝีเท้าที่เดินเนี่ยไม่ใช่เสียงฝีเท้าเดียวนะเป็นร้อยเฮ้ยเออเป็นร้อยเสียงเฮ้ยมันดังยังไงนะตั้งใจังเลยนะอ่ะอ่ะ Oh. ตรงเสียงตุ่มปลักเนี่ยคือร้อยเสียงถ้าเสียงมันแค่ติดปลักอย่างเดียวเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ถึงร้อยแต่ิดตุ่มปลักด้วยอ oh. oh. มันมาเป็นร้อยเลยถ้าตุ่มปลักเนี่ยเอาละทีนี้ลุงโอ้หนึกถึงแบบ แกไม่แก้เลยว่า้ช่วยช่วยลูกด้วยให้ผลคืนนี้ไปให้ได้อืนึกยังไม่ทันเสร็จเลยนะใต้เตียงใต้เตียงมีใต้เตียงมีเสียงเหมือนเราเอามือเคาะที่เตียงไม้อ่ะอ๋อคือมีมีคนอยู่ใต้เตียงแล้วแบบมีคนเคาะขึ้นมาจากข้างล่างมีคนเคาะเคาะจากข้างล่างเหมือนเสียงคือเสียงเราเดาแก่เป็นยังไง ดังยังไงนะนเฮ้ยใช่เลยอันนี้ใช่เลยจากนอกห้องห้องน้ำรอบเตียงทีนี้อยู่ใต้เตียงคุณคุณแจ๊คคุณคิดดูแล้วกันว่าลุงได้ยินเสียงอะไรแบบนี้คือแบบถ้าเป็นคนธรรมดานี่คืออยู่ไม่ได้นะแล้วแล้วพอเสียงจากนั้นมาแล้วยังไงต่อหลังจากนั้นเนี่ยแต่ลุงรู้สึกว่าแบบที่นอนมันยุ่งเฮ้ยแล้วเสียงที่นอนยุ่งเป็นยังไงอันนี้คือเดาง่ายๆเลยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันมันต้องออกเป็นเสียงนี้บลิ้ง รู้สึกเริ่มเริ่มหมดแล้วใช่ไหมแล้วอยนี้ผมผมผมอยากรู้จริงนะว่าไอเสียงตั้งแต่แรกอ่ะเสียงนั้งแต่ตอนที่ลุงเดินเข้ามาแล้วแบบมีเสียงลมพัดอ่ะเสียงลมพัดยังไงลุงเสียงลมพัดยังไงนะเสียงลมพัดอืมลุงลุงจำไม่ได้หรอเดี๋ยวรอรอเทปนี้ออนเนี่ยขอลุงกลับไปฟังที่ลุงพูดก่ะลุงมาสั้นล้นเลยอ่ะอ๋อเสียงเสียงนี้เสียงนี้จูรุตไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเสียงฝักบัวเสียงฝักบัว เออนั่นเสียงฟักบัวแล้วเสียงตอนที่กดชักโครกนี่ยังไงนะเสียงยังไงดึกด๋อดึกด๋อไม่มีนะไม่มีไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีแค่นี้ลุงไอ้คุณแก้วแค่นี้ละกันแล้วลุงไปทําธุระก่อนแต่พอดีมีคนมากดกิ่งบ้านลุงกดกิ่งเสียงยังไงนะจะรื้กับโตอดนึกไม่ออกแล้วโอเคโอเคโอเคสวัสดีลุงหมาด้วยนะครับสวัสดีครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของลุงหมาจากเชียงใหม่นะครับ คุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณจักรยานและท่าอากาศยานในการรับชมด้วยนะครับและผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุจากสิ่งประสาเหล่านี้มันมีที่มาที่ไปยังไงและอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็คือกูทนฟังเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัคือปคืลำเดียดภาษาอังกฤษกรุงเทพนี่เรียกว่าอะไรนะครับกรุงเทพมหานคร เปลี ook, ่ยนแต่แบงคอกแล้วใช่ไหมใช่พวกที่เปลี่ยนที่เขาว่างเลยเขาเป็นไงเป็นว่าทำไมที่เปลี่ยนเป็นกรุงเทพมาคัดอันนี้คัดออก